สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นคลิปใหม่นะคะ ที่เค้กทำขึ้นมานะคะ ชื่อว่าเป็น situationship นะคะ หรือว่าเป็น situation สถานการณ์ใน relationship อะไรอย่างเงี้ยแหละ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆว่าไพ่อยากเล่าเรื่องอะนะคะ เค้กจะใช้ไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้นะคะจะใช้ไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ Illuminati นะคะ ตัวนี้นะคะ ในการเล่าเรื่องซึ่งเค้กก็จะสับแล้วก็ตัดออกมาครึ่งหนึ่งเค้กจะอ่านแค่ครึ่งเดียวนะคะ ด้วยการเปิดไปเรื่อยๆ แล้วก็เล่าไปเรื่อยๆนะคะว่า สถานการณ์เนี้ยมันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้นะคะ ที่เข้ามาฟังในตอนนี้ อาจจะเป็นเรื่องในอดีต เรื่องปัจจุบันนี้ หรือว่าเป็นเรื่องของอนาคตก็ได้นะคะ โอเค นี่ก็จะเป็น EP แรกเนาะ ซึ่งเค้กใช้ชื่อคลิปว่าไพ่อยากเล่า แต่ว่าใช่เรื่องเราไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองฟังดูนะคะ เผื่อใครชอบเนาะ ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ นี่จะเป็นการเล่าไปเรื่อยๆ เรื่องของใครก็ไม่รู้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้ หรือมันอาจจะสลับกันก็ได้ เริ่มเลยนะคะ เขานะคะ เขาคนนั้นนะคะ มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ โสดสวยเก่ง อารมณ์แบบว่าโสดสวยและรวยมาก แล้วเขาไม่อยากให้คุณโสดแบบนั้น เขาอยากจับจองเป็นเจ้าของ ถ้าคุณคือเสื้อผ้าชุดฟินาเล่ที่แบบ แขวนอยู่ในร้านอะ เขาก็อยากสอยมาเป็นเจ้าของ แบบไม่อยากให้ใครได้ชุดนี้ไป ต้องมีให้เขาคนเดียวที่ได้มาอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งตัวคุณเองก็แบบว่าอาจจะเคยผ่านความเจ็บปวดนั่นนี่มา ซึ่งผ่านมาแล้ว แล้วก็เรียนรู้แล้วนะคะ ปัจจุบันก็คือแบบพร้อม อาจจะพร้อมที่จะแบบเปิดใจมีรักใหม่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ คราวนี้เนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยยังอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ ยังไม่ดีพร้อมนะคะสำหรับคุณ คือคุณน่ะเป็นแบบ Nine of Pentacles อ่ะ เป็นคนที่แบบโสดสวยและรวยมาก ประมาณนั้นน่ะ แต่เขาอ่ะเป็นคนที่แบบว่า เขามองนะ อันนี้คือเป็นมุมมองของตัวเขาเองที่มองตัวเขาเองว่าเขายังไม่ดีพร้อมยังไม่ดีพอ ไม่ว่าจะเป็นการงานฐานะและการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขายังไม่ดีพอสำหรับคุณ ส่วนตัวคุณเองอ่ะก็มองว่า ฉันก็โสดไปเถอะ เกาะคานไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย จะประดับเพชรประดับพลอยประดับทองอะไรก็คือแบบ อยู่บนคานเมื่อไหร่จะมีใครมาสอยฉันสักทีอะไรประมาณนี้คุณก็รอรอรออะค่ะ แบบเพราะว่าคุณแบบไม่ได้ยึดติดกับอดีตแล้วอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้เนี่ยตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าการที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยต้องเข้ามาแบบที่ว่า ถูกต้องตามประเพณีจารีตประเพณีอ่ะเข้ามาคุยมาจีบชวนไปกินข้าวไปเดทดูหนังเป็นแฟนอะไรประมาณนี้ค่ะ คือต้องไปเป็นขั้นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวคุณเนี่ยคือ Wheel of Fortune มันกลับหัวเนาะมันก็จะได้เจอคนเข้ามาอยู่แล้วแหละ แต่ว่า คุณดันคือคุณดันไพ่ต่อมาคือได้ Devil เว้ยคือ คุณดันแบบว่าพร้อมจะลงจากคานมากจนแบบ พอลงจากคานแล้วอ่ะพอลงจากคานแล้วคือ ถ้ามีใครเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวไปดูหนังปุ๊บแล้วเดี๋ยวไปดูหนังที่โรงหนังอะนะคะ ไปสถานที่ข้างนอกอะไปกินข้าวอะไรเสร็จปุ๊บคุณอยากจะถามคู่ของคุณเลยว่า ไปต่อที่ห้องเราไหมดู Netflix ที่ห้องเราเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ให้เดี๋ยว Devil ขึ้นมาคือคิดในทางดีไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> โอเคล่ะ คราวนี้พอคุณแบบแสดงท่าทีอย่างนั้นนะว่าแบบเป็นคนอาจจะเป็นคนเปิดเผย หรืออาจจะแบบว่าชวนคุยในเรื่องแบบนั้นนะคะ หรืออาจจะแบบว่าคุณอาจจะอยากจับมือเขากอดเขาหรือแบบ ในเรื่องอย่างนั้นอะเข้าใจปะเออไม่เค้กไม่รู้ว่า limit ของแต่ละคนมันแค่ไหนอะเนาะแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาก็แอบตกใจนะว่าแบบเฮ้ย <laughs> เธอรีบขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเธอรีบขนาดนี้เลยเหรอเออแต่เขาก็แบบเขาก็ไม่ได้ถอยอะไรไปนะเขายังชอบอยู่นะคะเขาก็ยังมองว่าคุณแบบเป็นคนที่เขาแบบยังชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่แอบตกใจนะว่าแบบเออขนาดนี้เหรอรีบเหรออะไรอย่างเงี้ยเออส่วนคุณก็จะรู้สึกว่าอ้าวฉันต้องเบรกเองเหรอฉันต้องเบรกก่อนใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ยคือไปขั้นนั้นไม่ได้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเบรกก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็รู้สึกว่าเออเออเบรกเบรกก่อนก็ได้ยังไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยแต่ในใจคือรีบรีบรีบเอออยากไปดู Netflix ที่ห้องเธออะไรอย่างเงี้ยหรืออยากให้เธอมาดู Netflix ห้องเราอะไรอย่างเงี้ยเออ คราวนี้ค่ะเขาอะรู้สึกว่าอยากจะมอบ ความรักความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยให้กับคุณในวันที่แบบเขาพร้อมมากๆ พอเขาให้คุณปุ๊บคุณจะได้แบบ ว้าวอะว้าวทั้งใจก็ฟูหน้าก็บานอะแบบว้าวอะไรอย่างเงี้ยการที่ได้เขาเป็นแฟนแบบว้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากให้คุณว้าวแบบนั้นนะคะ แล้วคราวเนี้ยตัวคุณก็อารมณ์แบบว่า ฉันก็รู้แหละว่าฉันมีดีฉันสวยและรวยมากฉันนั่นฉันนี่อะไรเงี้ยฉันก็รู้แหละแต่ว่าฉันอะคือต้องการใครสักคนมากๆในตอนเนี้ยเออจะลีลาอะไรนักหนา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือแบบอารมณ์คุณแบบว่าอย่าลีลามากรออยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ ส่วนเขาก็คือแบบว่ารู้สึกว่าตอนเนี้ย ไม่ใช่รู้สึกว่าตอนนี้สิคือตอนที่เขามาแบบ action ทำนั่นทำนี่ให้แล้วคืออยากไปต่ออยากขอเป็นแฟนอยากนั่นอยากนี่อะค่ะ เขาจะไอเนี่ย เขาจะเปย์สุด ไปสุดนะ คือถ้าคุณอยากได้อยากกินอะไรทำไม คือแค่พูดออกมา แบบแค่เอ่ยปากปุ๊บเขาจะแบบได้ที่ไหนไปสิ อย่างเงี้ย คือเป็นคนที่พร้อมพร้อมให้ เพราะว่ารักมากชอบมาก คือแบบ เป็นคนที่นั่นแหละเค้กบอกก็คือแบบตาม step มากๆ แล้วพอเขามีครบ เป็นคนที่มีครบทุกอย่าง แล้ววันที่เขาเข้ามาหาคุณมายื่นความรักให้เนี่ย เขาจะต้องเป็นเขาเป็น provider เป็น supporter ค่ะ เป็นคนที่เตรียมไว้ให้และพร้อมที่จะให้ เออ เป็น giver ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ถ้าถามว่าเปย์ไหมก็เปย์ไม่อั้นนะคะ เออ <laughs> แน่นอนค่ะ ก็คือแบบเป็น Prince of Pentacles นะคะ ก็คือเงินถุงเงินถังนะคะ ตัวเขานะคะ ส่วนตัวคุณนะคะเป็น Princess Oh my god นี่ soulmate หรือเปล่า Twin Flame หรอ Twin Flame นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้คือไพ่เขาเป็น Prince of Pentacle นะคะไพ่คุณนะคะเป็น Princess of Pentacle นะคะ same suit same suit ก็คือ same dress แต่งตัวเหมือนกัน คือชื่อก็ชื่อเหมือนกัน แปลว่าอันนี้คือคู่ Twin Flame หรือว่า Soulmate นะคะ เฮ้ย คือเค้กไม่ได้จับไพ่ก่อนนะ คือสับสับทุกคนรู้ใช่ป่ะเค้กสับไพ่แล้วเค้กก็เปิด เออ แล้วคราวนี้ก็คือโอ้ย แล้วพอพวกคุณแบบ ได้ใช้เวลาด้วยกันอะ ได้มีการให้มีการรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ offer ต่างๆนั่นนี่ ได้ใช้เวลาด้วยกันได้รู้จักกันนั่นนี่ คือคุณจะรู้สึกว่าคนนี้มันใช่อะคนนี้มันใช่มาก มันใช่มาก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  Oh my god คือ Prince of Pentacles โอ้ยสวยมากเลย <coughs> ใจเต้นแล้วเนี่ย คือชอบมากเลยอ่ะ ดีเนาะนี่คือความชอบที่เค้กมีต่อไพ่อะนะคะว่าเวลามันออกมาเหมือนกันแล้วเค้กแบบว้าวอะไรอย่างเงี้ย เออ คราวนี้นะคะ ถ้าได้คบกันปุ๊บ เขาจะชัดเจนมากๆว่า ถ้าคบกับเขาอ่ะ คุณไม่ต้องมา worry หรือว่ากังวลในเรื่องของมือที่สามเลย มือที่สามเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีแน่นอนนะคะ ส่วนตัวคุณก็คือ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธออ่ะ เออ เนี่ย Eight of Cups ขึ้นนะคะ คือพอเขาแบบ ยิ่งเขาจริงใจมาก ยิ่งเขาให้เท่าไหร่ คุณยิ่งรู้สึกว่าคุณต้องให้เขากลับเท่าๆกันหรือมากกว่าด้วยซ้ำคือจริงใจมาจริงใจกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคู่ soulmate twin flame มาก ฮัลโหลไพ่ดีมากเลยอะสวยมากเลยอะ คราวนี้เนี่ย ในวันที่เขาอะค่ะ เจอปัญหา คุณจะเป็นคนที่ช่วยแก้ปัญหาหรือว่าหาทางออกให้เขาได้ ในวันที่ตัวคุณเองเจอปัญหา เขาก็จะเป็นคนที่อยู่ข้างๆคุณคอย support คอยช่วยเหลือแก้ไขปัญหาได้เหมือนกัน เพราะว่าสองคนนี้ค่ะ เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่มาเติมเต็มกันและกันนะคะ เออ ก็คือเป็น twin flame จริงๆนะ คือแบบ ชัดมาก คราวนี้ค่ะ หลังจากที่คบกันไปแน่นอนว่าเขาอ่ะจะยังแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ รักแล้วก็ให้เกียรติ แล้วก็รักแบบ <laughs> ก็คนคนนี้อะเนาะ เออ รักแล้วก็ให้เกียรติเป็นอย่างดีนะคะ แล้วแต่ว่าเหมือนเป็นตัวคุณเองอะค่ะ ที่รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเขาอะ คุยเรื่องการแต่งงานเรื่องอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย อยากมีครอบครัวนั่นนี่ คุณจะรู้สึกว่ายังอย่าพึ่งอะไรเงี้ย ถ้าตอนที่เขาเปิดปากพูดเรื่องเนี้ย คุณจะรู้สึกว่าอย่าพึ่งยังก่อน เออ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแบบโอเคยังก็ได้ ให้เกียรติมากเลยนะ คือแบบรอก็ได้ เนี่ยค่ะไพ่ The Hangman ก็คือคนที่รู้ทุกอย่างดีเห็นทุกอย่างหมด คือรู้ แต่ยินดีที่จะรอยินดีที่จะแบบ delay เวลาออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คราวเนี้ยเขาก็จะรอให้คุณพร้อม และถามว่า เมื่อตัวคุณพร้อมแล้วอ่ะ คุณจะกลับมาบอกเขาไหมว่าเออฉันพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะอะไรอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กันนะอะไรเงี้ย ซึ่งคือเขาก็แบบว่าไหนดูซิ แน่นอนค่ะ เขาพร้อมไปต่อคุณเสมอ ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรนะคะ เขาพร้อมที่จะไปต่อกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องแย่ก็คือไปต่อด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะแบบสวยหรือไม่สวย หรือว่าอ้วนขึ้นผอมลง อะไรอย่างเงี้ย คือเขายอมรับได้หมดเลยและพร้อมที่จะไปต่อกับคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ย King of Wands นะคะ เนี่ย พออยู่กันไปนานๆ เขาจะยังมีรู้สึกว่ารักเทิดทูนแล้วก็แบบมี passion กับคุณอยู่ในเรื่องของเซ็กส์เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะยังชอบยัง enjoy กับการมีคุณในชีวิตอยู่เสมอๆส่วนตัวคุณเองอะค่ะ เป็นคนที่ ไม่ยอมอยู่นิ่งดูดายด้วยนะ ถ้าสมมติว่าเขาเจอปัญหาอะไรอะจริงๆ คุณจะแบบ support เขามาก คือต่างคนต่าง support ซึ่งกันและกันนะคะ เนี่ยที่เขาบอกว่าเบื้องหลังของผู้ชายที่ประสบความสำเร็จจะมีผู้หญิงที่ดีอยู่ข้างๆ ก็คือภรรยานั่นเอง โอ้ย ในวันที่เขาจะต้องตัดสินใจอะไร เขาก็จะค่อนข้างมีวิธีพูดและวิธีตัดสินใจที่ค่อนข้างเด็ดขาดมากๆนะคะ คนที่เป็นผู้ชายนะคะ ส่วนคุณผู้หญิงก็จะเขาเรียกอะไรนะ ให้ความ เคารพกับการตัดสินใจของคุณผู้ชายเหมือนกัน ถึงแม้ว่าผู้หญิงจะเก่ง คุณนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเก่ง แต่คุณก็จะให้เกียรติอีกคนนึงเหมือนกันในการตัดสินใจ เพราะว่าเราโตมากันแบบที่มี mindset ที่ว่า โอเคแหละ บางครั้งเดินไปพร้อมกัน บางครั้งมันจะต้องมีคนนึงเป็นผู้นำ ก็คือผู้นำครอบครัวอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งคุณก็จะให้เกียรติว่าที่สามีคุณคนเนี้ยมาก แน่นอนค่ะ ขึ้นมาย้ำเตือนอีกแล้วนะคะ ว่าเรื่อง ผู้ชายคนนี้นะคะ จะไม่มีมือที่3และไม่เลือกงานหรือเลือกคนอื่น มาก่อนคนรักแน่นอน เป็นคนที่ priority นะคะ จัดลำดับต่างๆ ได้ดีมากในชีวิตเขานะคะ แล้วก็คือคุณเนี่ย คุณสบายใจได้เลยในเรื่องของเขาค่ะ ถ้าเขาวันหนึ่งเขามายื่นถ้วยยื่นเหรียญให้ว่าแบบเรารักเธอนะมาเป็นแฟนกันมาเป็นคู่รักกันอะไรประมาณนี้ คือไว้ใจได้เลยอะไรอย่างเงี้ย คือคนคนนี้แบบ10 10 10อ่ะ นี่มันสามีแห่งชาตินะเนี่ย ใครๆก็อยากได้ คราวนี้คือตัวคุณอะไม่ว่าคุณจะแบบใฝ่ฝันหรือว่าอยากจะทำอะไรอะค่ะ คนคนนี้จะ support คุณเต็มที่ ก็คือเต็มที่กับชีวิตอะ limit ไม่มีอะไรประมาณนี้ค่ะ Four of Wands ขึ้นมานะคะ แต่งแน่ๆนะคะ แต่งแน่ๆนะคะ แล้วคราวนี้ก็คือเนี่ยมันจะ transform เราจาก The Lover ไปเป็น Four of Wands ก็คือแต่งงานอะไรประมาณนี้ค่ะ คือได้แต่งแน่ๆ มันก็ชัวร์ๆอยู่แล้วตั้งแต่ Prince กับPrincess ขึ้นมาแล้วนะคะ Pentacle ที่มันเหมือนกันนะเนี่ย พอแต่งงานไปแล้วนะคะ ชีวิตรักของคุณกับเขาเนี่ยคือจะแบบว่า เต็มไปด้วยความสุข มั่งคั่งมีเงินอ่ะให้ดู Ten of Pentacles นะคะ ก็ Princess กับ Prince แต่งงานกันอะเนาะ Pentacle อะเนาะก็เงินกับเงินเจอกันก็ต้องเงินเงินเงินค่ะ เออ แล้วก็ นี่สองใบสุดท้าย สองใบสุดท้ายเนี่ย The Fool กลับหัวนะคะ คุณผู้ชายเนี่ยว่าที่สามีเนี่ยเขาจะไม่เจ้าชู้นะคะ เขาจะมั่นคงแล้วเป็นคนที่ทำอะไรแบบมีแบบแผนมากๆ คิดหน้าคิดหลังคิด next step คือเป็นสามีที่ดี เป็นแฟนที่ดี เป็นพ่อที่ดี เป็นผู้นำครอบครัวที่ดีมากๆนะคะ คนนี้ แล้วก็ส่วนตัวคุณเองอะค่ะ ก็เป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างมั่นคงเหมือนกัน และก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ มี passion ในตัวของคุณสามีเสมอๆ คือทั้งสองคนน่ะแบบตอบโจทย์กันมากมาก10 10 10นะคะ โอเค ไพ่หมดแล้วนะคะ เค้กก็จะจบการอ่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ นี่ก็คืออันนี้ก็คือเป็นไพ่ของฝั่งคุณผู้ชายนี่ฝั่งคุณผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะ เค้กก็จะแบบเปิดแยกแยกสองกองอะไรเงี้ย ชอบชอบชอบ energy ไพ่แบบนี้มาก เดี๋ยววันหลังนะคะ จะมาอ่านให้ฟังแบบนี้อีกนะคะ ถ้าใครผ่านมาก็มันอาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้นะคะ ในอนาคตนะคะ ถ้าคุณยังโสดอยู่ หรือว่าตอนนี้อยู่ในความสัมพันธ์นี่อย่างว่าอะไรอย่างเงี้ย ผ่านๆไปถ้าคุณไม่ได้คู่กับคนปัจจุบัน คุณอาจจะต้องไปเจอคนใหม่ที่เป็นคนนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเค้กก็คาดหวังว่าในอนาคตให้จะเจอคนแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาดีมากเลยนะ เขาโอเคมาก แต่ว่าตอนนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยากเจอคนแบบไหนนะคะ เราต้องเป็นคนแบบนั้นก่อนนะคะ เป็นคนแบบนั้นให้ได้ก่อน แล้วเราจะดึงดูดคนที่มีความคิด มี attitude อะไรที่มันคล้ายๆกัน คล้ายๆ คล้ายๆกัน เข้ามาอยู่ในชีวิต อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ สนุกกับการฟังเค้กอ่านไพ่ ไพ่เล่าเรื่องอะไรมาเค้กอ่านไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ